สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อนายประถมพงษ์ ภาชีรัตน์ เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ สุภพิพัฒน์รังสรรค์ สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ครูจะมาสอนในบทที่ 2 เรื่องหลักธรรมของศาสนา สาระการเรียนรู้แกนกลาง 1. แสดงความเคารพพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามไตรสิกขาและหลักธรรมโอวาท 3ในพระพุทธศาสนา หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด 2. ชื่นชมการทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว โรงเรียน และชุมชนตามหลักศาสนา พร้อมทั้งบอกแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต 3. เห็นคุณค่าและสวดมนต์แผ่เมตตา มีสติที่เป็นพื้นฐานของสมาธิในพระพุทธศาสนา หรือการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด 4. ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ เพื่อการอยู่ร่วมกันเป็นชาติได้อย่างสมานฉันท์สำหรับหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ข้อแรกถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือโอวาท 3โอวาท 3ประกอบด้วย 1. การไม่ทำความชั่วทั้งปวง 2. การทำความดีให้ถึงพร้อม 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ซึ่งจะอธิบายแยกออกมาเป็นข้อๆดังนี้ การไม่ทำความชั่วทั้งปวง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเบญจศีล หรือที่เรารู้จักกันว่าศีลห้า เบญจศีลคือข้อปฏิบัติเพื่อละเว้นจากการทำความชั่ว มีด้วยกัน 5 ประการ ข้อที่ 1 ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อที่ 2 ห้ามลักทรัพย์ ข้อที่ 3 ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อที่ 4 ห้ามพูดโกหก ข้อที่ 5 ห้ามเสพสิ่งของมึนเมาสำหรับการทำความดีให้ถึงพร้อม คือเบญจธรรม มีด้วยกัน 5 ประการด้วยกันนะครับ หรือข้อปฏิบัติเพื่อให้บุคคลได้กระทำความดี เบญจธรรมข้อแรกคือ มีความเมตตา 2. ประกอบอาชีพสุจริต 3. มีความสำรวมในกาม 4. พูดความจริง 5. เป็นผู้ไม่ประมาท สำหรับ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ คือการพัฒนาจิตใจให้มั่นคงไม่หวั่นไหว และปฏิบัติ จนบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้ จะต้องหมั่นบำเพ็ญภาวนาทางจิต เรียกว่าการทำสมาธิ สมาธิคือการตั้งมั่นแห่งจิต หรืออาการที่จิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆ ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตสงบย่อมไม่เบียดเบียนผู้อื่น สังคมก็จะมีความสงบสุข ประโยชน์ของการบริหารจิต และเจริญภาวนา และเจริญปัญญา 1. ทำให้เรียนได้อย่างมีความสุข สามารถเข้าใจบทเรียนได้ง่าย 2. สุขภาพกายสุขภาพจิตดี สามารถอยู่กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี 3. จิตสงบ พร้อมใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ต่อไปนะครับ ไตรสิกขา สำหรับไตรสิกขานะครับ ประกอบด้วยกัน 3 ประการ คำว่าสิกขา ก็หมายถึง การศึกษานะครับ ดังนั้นไตรสิกขา จึงหมายถึงข้อสำหรับศึกษา การศึกษาข้อปฏิบัติที่พึงศึกษา การฝึกอบรมตนในเรื่องที่พึงศึกษาประกอบด้วยกัน 3 อย่างคือ ข้อแรก ศีล ศีลหรืออธิศีลสิกขา คือ ศึกษาเรื่องศีล อบรมปฏิบัติให้ถูกต้องดีงาม ให้ถูกต้องตามหลักจุลศีล มัชฌิมศีล และมหาศีล ตลอดถึงปฏิบัติอยู่ในหลัก มัชฌิมศีล และมหาศีล ตลอดถึงปฏิบัติอยู่ในหลักอินทรียสังวร สติสัมปชัญญะ และสันโดษ ต่อไปไตรสิกขาข้อที่ 2 ก็คือสมาธิ หรืออธิจิตตสิกขา คือศึกษาเรื่องจิต อบรมจิตให้สงบมั่นคงเป็นสมาธิ ได้แก่การบำเพ็ญ สมถกรรมฐาน ของผู้สมบูรณ์ด้วย อริยศีล ขันธ์ จนได้บรรลุฌานสี่ และสุดท้ายปัญญา หรืออธิปัญญาสิกขา คือ การศึกษาเรื่องปัญญาอบรมตนให้เกิดปัญญาแจ่มแจ้ง ได้แก่การบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ได้ฌานแล้วจนได้บรรลุวิชชาแปด คือเป็นพระอรหันต์ ต่อไปหลักธรรมพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ประกอบด้วยกันสี่ประการ 1. เมตตา ความรักความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข 2. กรุณา ความสงสารอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตา การพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และสุดท้ายอุเบกขา การวางใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงด้วยความรักหรือความชัง สำหรับคำว่าเมตตาและกรุณานั้น บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร ความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุข และความสงสารอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ดังนั้นคุณครูจะยกตัวอย่าง ความเมตตาก็คือลักษณะของความมีไมตรี มีความอยากเป็นเพื่อน มีความหวังดี ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ไม่หวังร้ายต่อผู้อื่นนะครับ ส่วนความกรุณา ก็คือความสงสารนั่นเอง อยากให้ผู้อื่นที่เราเห็นที่เราพบเจอเนี่ย เขาพ้นจากการทุกข์นะครับ จากความทุกข์ต่างๆ ต่อไปศรัทธาสี่ ความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลสี่ประการคำว่าศรัทธาความเชื่อนั้นนะครับ เราจะต้องเชื่อข้อแรกเลย คือเชื่อกรรมนะครับ เชื่อว่ากรรมนั้นมีอยู่จริง และข้อที่สองเชื่อผลแห่งกรรม เมื่อเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริงแล้ว ก็ต้องเชื่อว่าหากเราทำกรรมดีหรือกรรมเลว ผลแห่งกรรมนั้นก็จะกลับคืนสนองนะครับ วันใดวันหนึ่ง 3. เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน ดังนั้นหากตนเองนะครับ ได้ทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว จะต้องเชื่อว่ากรรมนั้นจะต้องติดตัวของเรา ไม่สามารถที่จะถ่ายโอนไปให้ผู้อื่นได้ กรรมใครกรรมมันนะครับ ต่อไป 4. เชื่อในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นความจริง ซึ่งข้อสุดท้ายนี้นะครับ หมายถึง ก่อนที่เราจะเชื่อว่ากรรม นะครับ ผลของกรรมหรือ สัตว์โลกเนี่ยมีกรรมเป็นของตน เราต้องเชื่อก่อนว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้นะครับ ท่านได้บอกว่า กรรมเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ ดังนั้นนะครับ เราจะต้องศรัทธาและมีความเชื่อ ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเสียก่อนนะครับ ต่อไป พุทธคุณ3นะครับ พุทธคุณ3คือพุทธคุณของพระพุทธเจ้า มีด้วยกัน3ประการคือพระปัญญาคุณ นะครับ หมายถึงปัญญาที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้ธรรม ด้วยพระองค์เองแล้วทรงสอนผู้อื่นให้รู้ตาม 2. พระวิสุทธิคุณ คือดวงจิตของพระองค์ที่มีความสะอาดบริสุทธิ์สงบผ่องใส 3. พระกรุณาธิคุณ คือความกรุณาที่เสด็จไปสั่งสอนประชาชนให้ได้รู้ธรรม หลักธรรมข้อต่อไป คือหลักกรรมนะครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนและเน้นในเรื่องของกรรม กรรมเกิดจากการกระทำนะครับ การกระทำแบ่งออกเป็นการกระทำที่ดี เรียกว่ากุศลกรรม และการกระทำที่ไม่ดี เรียกว่าอกุศลกรรมนะครับ ต่อไปสุจริต3และทุจริต3สุจริต3คือการประพฤติชอบนะครับ การประพฤติชอบ แบ่งออกเป็น3ประการด้วยกันคือกายสุจริต หมายถึงประพฤติชอบทางกาย วจีสุจริตคือประพฤติชอบด้วยการพูดนะครับ จากคำพูด และมโนสุจริต ประพฤติชอบ ด้วยความคิดนะครับ หรือทางใจ ต่อไป ทุจริต3คือการกระทำความชั่วนะครับ คือกายทุจริต ก็คือ ประพฤติปฏิบัติทางกายนะครับ ที่ไม่ดี ประพฤติทางด้าน กายนะครับ ที่ไม่ดี ต่อไปวจีทุจริต ก็คือการใช้คำพูดที่ไม่ดี หรือ การกระทำความชั่วด้วยคำพูดนะครับ และมโนทุจริต คือการกระทำความชั่วทางความคิดนะครับ หรือทางใจ ต่อไป กตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาติ หมายถึง 1. ประพฤติปฏิบัติตน เป็นคนดีเป็นพลเมืองดีของชาติ 2. เคารพศรัทธาและยึดมั่นในพระรัตนตรัย 3. ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต 4. มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน 5. มีความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ 6. ร่วมใจกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาติ 7. มีความขยันหมั่นเพียร และสุดท้ายนะครับ 8. ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติอย่างเคร่งครัด ต่อไปมงคล 38 ประการ ประกอบด้วย มงคล 38 ข้อนะครับ แต่วันนี้จะยกตัวอย่างมาแค่ 2 ข้อ ซึ่งข้อแรกนะครับที่เรานำมายกตัวอย่างมาเรียนกันในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก็คือ ความเคารพนะครับ ความเคารพคือการแสดงออกที่แสดงถึงการยอมรับนับถือต่อบุคคลสถานที่สิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ ด้วยความอ่อนน้อมอ่อนโยนอย่างเหมาะสม การแสดงออกนะครับ ทางกายคือการกราบไหว้ การลุกขึ้นยืนต้อนรับ การให้ที่นั่งแก่ผู้ที่เคารพ การหลีกทางให้นะครับ นี่คือการแสดงออกด้านความเคารพนะครับทางกาย ต่อไปการแสดงออก ด้านความเคารพทางวาจาคือการพูดด้วยคำที่ไพเราะสุภาพไม่หยาบคาย และการแสดงออกด้านความเคารพนะครับ ทางใจคือการระลึกถึงนึกถึงพระคุณของผู้ที่เราควรทำความเคารพอย่างเสมอนะครับ ต่อไป การถ่อมตน การถ่อมตน เราจะต้องมีกิริยาที่อ่อนน้อม การแสดงกิริยาท่าทางที่นุ่มนวลอ่อนโยนต่อคนทั่วไป รู้จักที่ต่ำที่สูง สงบเสงี่ยมเจียมตัว นี่คือการถ่อมตนนะครับ หรือกิริยาอ่อนน้อม ต่อไปมีวาจาที่อ่อนหวาน คือพูดจาสุภาพอ่อนโยน ไม่พูดโอ้อวดยกตัว ไม่พูดนินทา เยาะเย้ยถากถางผู้อื่น ทำสิ่งใดผิด ควรกล่าวคำว่าขอโทษเสมอเลยนะครับ เมื่อผู้ใดทำคุณแก่ตน ควรกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ทุกครั้งนะครับ ต่อไป มีจิตใจอ่อนโยน มีจิตใจที่เอื้ออาทร ต้องการให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ และมีความสุข และให้อภัยอยู่เสมอนะครับ นี่คือการมีจิตใจที่อ่อนโยน ต่อไปการทำความดีให้พร้อมไว้ก่อนนะครับ หรือการทำความดีให้ถึงพร้อม การทำความดีเพื่อเตรียมความพร้อม ไว้แต่ต้นเป็นการสั่งสมความดีที่จะส่งผล ให้เกิดความสุขความเจริญได้ในภายภาคหน้า หลักการทำความดีคือบุญกิริยาวัตถุ3นะครับ ซึ่งประกอบด้วย 1. ทานมัย 2. ศีลมัย 3. ภาวนามัย ทานมัยหมายถึง การทำความดีด้วยการให้ เช่น ให้อภัย ให้สิ่งของ ให้กำลังใจ ให้ความรู้ ศีลมัยคือการทำความดีด้วยการรักษาศีล เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ของผู้อื่น ภาวนามัย หมายถึงการทำความดีด้วยการเจริญภาวนา และรักษาจิตใจ ให้ ผ่องใสบริสุทธิ์อยู่เสมอ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ศึกษานะครับ ความรู้เพิ่มเติม หรือศึกษาความรู้ซ้ำได้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ทำการ สอนในวันนี้ และสำหรับภาพสวยๆในวันนี้ต้องขอขอบคุณอุทยานแห่งชาติอยุธยานะครับ ครูได้นำภาพจาก อุทยานแห่งชาติพระนครศรีอยุธยามานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ